สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าเรื่องวิเคราะห์ เมื่อวานป่วยค่ะ ปวดตามากเลย วันนี้เอาคู่ไหนดี เอา EU ก่อนแล้วกันเนาะ วาน EU ลงมาดีๆ ลงมา มันมีแรงซื้อตอนรอบดึกซะงั้น ดีขึ้นไปเลย น่าจะติดแนวรับด้วย ดีดแรงเลย ทีนี้ EU จะไปไหนต่อ ถ้ามีแรงดีดแรงแบบนี้ มันต้องลงมาเทสแล้วแหละว่ามันจะลงต่อหรือมันจะขึ้นต่อ ต้องมีการเทสแรงมันแหละ ตรงนี้เราก็จะใช้ คีย์นี้ EU นะคะ ถ้า EU ปากกาไม่ออก แป๊บนึงนะคะ เชื่อมต่อปากกาก่อนทีนี้ EU ถ้ามันสวิงช่วงบ่ายเนาะ ถ้ามันลงมาเทส เนี่ยค่ะ ราคานี้ แล้วมันไม่หลุดนะ มันก็จะย่อเอาแรงแค่นี้แล้วไปต่อ เราก็จะรอดูตรงราคา 1.18139 นี่แหละ ถ้าไม่หลุดเราจะบายขึ้นไป แต่ถ้าหลุดวันนี้ถ้าสวิงลงมาหลุดนะคะ ถ้า EU สวิงลงมาหลุด 1.18139 เราจะเซลลงมายกโลที่นี่ นี่ค่ะ ทีนี้ยกโลเพื่ออะไร ยกโลเพื่อไปต่อ หรือไม่ยกโลเลย หรือจะลงมาต่อเพื่อเชื่อมสวิงเลย แบบนี้นะคะ มองภาพออกไหม แล้วมันขึ้น ถ้ามันเทสราคานี้ ตรงนี้เป็นจุดเฝ้าเลยนะคะ ตรงราคา 1.18139 นี่ค่ะ ถ้ามันเทสแล้วมันไม่ลง มันจะหลุดขอบขึ้นไปหาโปรนี้เลยนะคะ ทีนี้ถ้ามันเทสแล้วมันหลุด มันจะลงมา อาจจะเชื่อมสวิงนี้เลยก็ได้ ดังนั้นเรารอให้มันเลือกทางก่อน รอให้เลือกทางก่อน แต่ถ้าปุ้ยมองว่าน่าจะลงมาก่อน น่าจะลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นช่วงดึก EU นะคะ ต่อไปมาดู EA กัน EA คงสภาวะมา 2-3 วัน แล้วเมื่อคืนดีดขึ้นไป เมื่อเช้าสิเนาะ ดีดขึ้นไปนะคะ แนวโน้มคืออะไร รอย่อลงมาเราจะเล่นขานี้ ทีนี้ EA เราจะรอย่อบ่าย ช่วงบ่ายถ้าตลาดวิ่ง มันจะย่อลงขอย่อลึกๆหน่อย ตรงนี้ค่ะ คือย่อลงลึก ลึกถึงแนวรับนี้ แล้วถ้าไม่หลุดเราจะบายขึ้นไป เราเห็นแนวโน้ม EA แล้ว นี่ค่ะ เราจะรอบาย EA เพราะเราเห็นแนวโน้มนี้ EA เล่นย่อบายนะคะ ต่อไปเป็นทอง ทองเหมือนกัน ทองเหมือนกัน ถ้าวันนี้ลงมาเทส 1939 อันนี้คือสภาวะทอง ถ้าลงมาเทสแนวรับนี้ ถ้าไม่หลุดเราจะบายขึ้นไป มันก็จะขึ้นไปเทส หายเดิม ถ้าไม่หลุดบายขึ้นไปเล่นสั้น ทีนี้ถ้ามันหลุด เราจะเซลตาม ลงมานี่ แล้วเราค่อยรอบาย เพื่อคงสภาวะ อันนี้คือทอง ถ้าขึ้นไปเทสที่ไฮเดิมอีก แล้วไม่หลุดเราจะเซลลงมาที่ 1939 แล้วเราจะบาย 1939 บายสั้นนะคะ เพราะปุ้ยมองว่าน่าจะลงมาทำขานี้ บายสั้นแล้วรอเซล แล้วรอบายยาวตรง 1927 ถ้ามองสภาวะออก น่าจะหาจุดเข้าได้นะคะ มี 3 คู่ มีทอง EU EA วันนี้ที่สภาวะชัดเจน แต่รอช่วงบ่ายนิดนึง รอให้กราฟมันวิ่งนะคะ น่าจะ ครบ3คู่ ใครสงสัยจุดไหนก็เขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้มาทุกวันบางวันป่วย บางวันติดงาน โอเคค่ะ นี่เป็นสภาวะทองนะคะ ถ้ามองแบบนี้แล้วก็น่าจะดูออกว่าเราจะเล่นหน้าไหน แล้วเราจะเล่นสั้นตรงไหน ดูตรงนี้ เห็นไหมคะ ถ้ามันจบมันจะลงมาอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ